ไง
ไง ขอเข้าไปนะครับ
ค่ะ เชิญ ฉันเจน
ผมจอห์น
มีโน้ตด้วยค่ะ โชคดีกับการใช้ชีวิตคู่วันแรก ดีแฮะ
เจ๋ง ปืน เฮ้ ดูสิครับ ปืนเอเลี่ยน
ค่ะ
ปืนนี่มี ตัวถ่วงน้ำหนักกับ
ค่ะ ไว้ลดแรงสะบัด ใช่
ใช่
ต้องใช้รหัสแฮะ
เห็นมีอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
ใช่ นี่แหละ
ขอบคุณ โอเค ไฮ ตามหญิงคนนี้ไปเจอเธอที่ร้านออเซตอนเที่ยงตรง นั่งใกล้บาร์ชิงพัสดุมาเอาไปส่งตามพิกัด ขอให้สนุก อยากรู้จังเธอเป็นใคร
อาจจะสายลับต่างชาติมั้ง
หรือไม่ก็หน่วยข่าวกรอง
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้แหละ
ไงต่อดีอะ <coughs>
เอ่อ ดูเหมือนเป็นของเราเลย
อ๋อ
ใบขับขี่ใหม่บัตรเครดิต ใบอนุญาตพกปืน แล้วก็ทะเบียนสมรส
ขอบคุณ
ยินดีครับ แต่งกันแล้ว
ค่ะเราแต่งกันแล้ว
ใช่ แปลกดี
แปลกมากเลย
จริง
คุณอยากได้ห้องใหญ่หรือเปล่าคะ สวยละ
อืม
ติดมากับบ้านแน่เลย
อืม
<laughs> ดูชอบคุณนะ
อืม
ฉันใช้ห้องนอนแขกก็ได้นะไม่เป็นไร
อยากดื่มฉลองหน่อยไหมครับหรือว่า
ฉัน
ไม่ครับคุณเอาไปเลย
โอเค
คุณเอาห้องใหญ่ไปเถอะ
ฉันเพลียมากค่ะเลยว่าจะขึ้นไปพัก
ไม่เป็นไรเลยครับขึ้นไปเลยครับตามสบายผมว่าผมจะจัดของสักหน่อยเพิ่งขนมาเลย
ค่ะค่ะค่ะโอเค แต่ค่ะเราค่อย ได้ค่ะ งั้นเจอกันตอนเช้านะคะ
ครับไว้เจอกันตอนเช้า
โอเคค่ะ <laughs> ยินดีเช่นกันค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ